สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับมันอยู่กับผมในกาแฟ PE นะฮะอ่าวันนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะก็จะมาอ่าสอนเล่นเกมนะครับเกม Shadow Fight on เอ่อ on Shadow Fight ภาคสามนะฮะเย้ตัวมือ ก็ภาคสามก็มาแล้วนะครับแต่แต่ว่ามันอ่า อ่าเป็นอ่าอันนี้ของจีนนะฮะก็ไม่เป็นไรหรอกนะฮะเอาเอาเล่นทดแทนไว้ก่อนได้นะครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมออนไลน์เลยนะฮะผมย้ำมาเลยนะครับนะ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้นะครับนะ Shadow Fight ภาคสามนะครับเป็นเกมออนไลน์บนมือถือนะฮะก็หน้าเข้าก็จะเป็นแบบคล้ายๆเกมออนไลน์เอ่อเกมพวก อาร์ พี จี ออฟไลน์ทั่วไปนะฮะอ่ะกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับไอ้ตัวขาวเนี่ยนะครับไอ้สีส้มอย่าไปกดนะ ย้ำเลยนะครับก็นะครับในแอปที่เราจะดาวน์โหลดนะครับเป็นแอป uc browser นะฮะ ก็คือแอปนี้นะฮะเกม uc browser นะกดเข้าไป นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้ description เลยนะฮะก็กดโหลดตรงนี้นะกดไปปุ๊บ เราโหลดสักครู่หนึ่งนะฮะ รอโหลดเว็บนะครับแล้วมันก็จะเด้งขึ้นนะฮะ นี่แบบนี้นะครับเราเราเราโหลดปุ๊บเราก็ไปติดตั้งนะฮะ อ่า ตั้งเสร็จปุ๊บนะฮะหรือไม่ก็เดี๋ยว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 ผมจะมีลิงก์สำรองไว้นะครับถ้าใครโหลดไม่ได้นะฮะอ่า ก็นะครับกดติดตั้งหมดตัวเกมแล้วนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้เลยนะฮะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับกดเข้าไปปุ๊บ นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะกำลังเข้าเกมนะครับตัว apk ก็ประมาณหนึ่งร้อย เอ็ม บี กว่า นะฮะ อ่าเราเป็นแป๊บนึงนะฮะ ก็นะครับเมื่อเข้ามานะครับมันก็จะให้คุณนะครับอ่าดาวน์โหลดข้อมูลอ่าหนึ่ง หนึ่งทับห้านะครับเป็นข้อมูลประมาณห้าประมาณ ไม่ไม่ถึง เอ็ม บี นะฮะมันก็จะโหลดพาร์ทให้นะฮะแป๊บเดียวนะฮะ ย้ำนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะฮะออนไลน์ที่สนุกมากเลยนะฮะ นะก็จะเป็นก็รอไปครับรอไปครับรอไป รอไปสักแป๊บไหนขอเสียงขึ้นนี้ <coughs> เออขอเสียงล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 งเอาขึ้นเอาขึ้นเอาลงลง ก็นะครับผมเข้ามาที่แรกนะครับก็จะให้คุณ ใส่ ตัวเลขนะครับก็ให้คุณนะครับคลิกอ่าตัวไหนวะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปได้นะครับบางทีนะครับถ้ามันมีรูปนะฮะ นะ ก็นะครับก็จะให้ลงชื่อแล้วก็ลงอ่าลงชื่อแล้วเออนะฮะ ให้คุณนะครับพยายามนะฮะอ่าไม่ใช่พยายามมันก็จะบอกว่าอ่ามันก็จะบอกว่านะครับให้คุณ ใส่ชื่อนะครับหกถึงยี่สิบตัวนะฮะ ผมก็ใส่มั่วๆไปเลยนะฮะ อ่ามั่วๆไปเลยแหละเออแล้วมันก็เจอช่องเดียวนะฮะ ช่องเดียวปุ๊บแล้วมันก็จะเขียนว่าหกถึงยี่สิบนะฮะก็ลองกดมั่วๆดูนะครับนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะครับภาษาจีนนะ ผมก็จะไม่รู้เลยนะฮะ นี่นะมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะฮะ ขอไปครับผม เน็ตเน็ตผมอาจจะช้านะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่ครับผมยังเล่นยังไม่จบนะครับในการสอนนะฮะ มันก็ยังสอนผมไม่จบอยู่นะผมก็เลยผมออกมาก่อนนะฮะ ก็ผมเป็นอันยังหรอก นะฮะ ก็จะสอนนะครับก็ทำตามที่มันสอนไปนะครับถามว่าเอ้ย ภาษาจีนแล้วคุณจะเข้าเล่นยังไงวะมันก็จะสอนโหลดอยู่นะครับไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะอ่า ใช่ไหม นะเข้าใจก็กดไลค์ด้วยนะครับถ้าเข้าใจก็กดไลค์ด้วยนะฮะ อ่า ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับจะมีจะมีลิงก์แอปเมื่อกี้แล้วไม่ใช่จะมีลิงก์เว็บเมื่อกี้แล้วก็ลิงก์แบบว่าของ MediaFire นะฮะไม่ใช่ของ MediaFire แปลว่าเด้งโหลดเลยเองนะอ่าประมาณนั้นนะฮะ ไฟนะฮะ ก็การซูมมันก็จะสอนอยู่นะฮะอ่ะ หมัดใช้ดาบ อ๋อ shadow fight สามมาก็คล้ายๆนะฮะก็ ก็ภาคสามนะเออสนุกมากเลยนะฮะเกมนี้จ้า ยั่วมันเหมือนภาคสามเลยนะเหมือนภาคสอง เหมือนภาคสองเลยนะครับผม นี่อืม ย่อนี่ ชนะจนได้ เยี่ย ชนะหนึ่ง ก็จะบ่นอะไรของมันไม่รู้นะครับภาพก็สวยอยู่นะ อ่าอันนี้มันคืออันอย่างอ๋อโหลด เย้มีภาษาจีนให้ดูด้วย เกมอะไรวะ เราก็จะได้เงินได้ทองมานะฮะอ่า มันผมเล่นเนี่ยตอนตอนที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ยนะครับผม นี่ผมมันยังสอนไม่เสร็จเลยนะฮะต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ อ่า กดตามมันไปเลยนะครับผม นะ อ่า ก็สามารถอ่าซื้ออาวุธได้นะฮะ เหมือนกับภาคสองเลยนะครับนะฮะ ซื้อแล้วกดตัวไหน เขียว เขียว อ่า ซื้อน่าจะเป็นตัวแดงนะ แดง เขียว อ่า อันนี้เป็นอันนี้ใช่ไหม เขาเรียกอะไรวะ อ่ามันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรกงจักรนะฮะกงจักรเออ นะฮะ เราไปเราไป นะฮะอ่า ก็โหลดไปเลย นะครับเกมนี้นะครับไม่ไม่ต้องโหลด โอ บี บี นะฮะไม่ต้องโหลดโหลดแค่ เอ พี เค แล้วตันแล้วก็เล่นได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเชื่อมต่อ วี พี เอ็น ด้วยนะ มาเลยโอ้ มามา ไอ้ผู้ก่อเสียโอ้ยมา มาเสียมาละเสียมาละโอ้ยใช้บาทารักไม่ดีต้องใช้มีดครับผม จ้า โอ้อืมตายไป โย่ อืม ตายสิเอ้ยทำไมต่อยไม่โดดวะนี่ ต่อย จุ๊บจุ๊บ นี่เขาเรียกท่าอะไรวะอืมมีการซ้ำด้วย อ่ะนะครับคลิปนี้นะครับก็ไม่อยากมันยืดยาวนานนะครับน่านะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับผมนะฮะ นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ